นี่นะครับทุกคนนี่คือคอม cast เกมของผมเลย นี่นี่เก้าอี้ผมอันที่จริงบางวันก็สลับเก้าอี้กับพี่นะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ อันนี้จอใช้เป็นจอทีวีครับ เป็นซัมซุง กี่นิ้วไม่แน่ใจครับ ลืมแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยว เราจะมาทำการดูสเปคคอมเลยนะ ผมลืมแล้วเหมือนกัน ดูสดๆไปด้วยกันเลยครับ นี่นะครับ สเปคคอมผมโห ซี พี ยู แบบ นานมากนะครับทุกคนแบบรุ่นแบบเก่ามากแต่ว่า มีแรมแปดกิกนะทุกคนโชคดีมีแรมแปดกิกนี่แหละ นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายคอมให้ผมให้ดูเลยนะ มุดไปใต้โต๊ะกันนะทุกคน นี่ครับคอมผม ไอ้ไฟตรงนี้ทุกคนอาจจะสังเกตนะครับผมเป็นคนซื้อมาติดเองนะทุกคน อ่าสังเกต อ่าครับ ลองดูการ์ดจอนะ โอ้โห เอามากแต่ว่ามันยังพอ มันยังพออัดคลิปได้นะครับทุกคนคือ ก็ดีแล้วครับยังพออัดคลิปยังพอ ทำการปรับได้อันที่จริงผมเล่น Free Fire ไม่ได้ครับเพราะว่า อ่าเขาเรียกว่าไง ภาพมันไม่สวยใช่ไหมทุกคน ตอนแรกเลยผมก็ต้องไปนั่งปรับการ์ดจอเอาเองครับว่าทำไงให้มันเล่นได้พอเล่น Free Fire ได้เสร็จปุ๊บอัดไม่ได้อีก BlueStacks ผมก็ไปนั่งปรับ BlueStacks อีกนะครับทุกคนหรือไม่ ก็ไปปรับ โอ บี เอส ปรับ Bandicam ที่ผมเอาไว้อัดนะครับทุกคนให้มันอัดได้อีกนะทุกคนก็ประมาณนี้ครับ จริงๆนะ ใช่ทุกคนเดี๋ยวผมมีอีกอันนึงคือ นี่นะครับคือไมโครโฟนที่ผมใช้ทุกวันนะ นี่อันนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้ต่อครับผมสายด้านหลังเนี่ยผมไม่ได้ต่อสายด้านหลังของมันนะครับ ก็ หูฟัง มันจะรกๆหน่อยนะทุกคนเบาะทะลุเลย เวลาที่ผมติดต่อเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะทุกคนหน้าเดสก์ท็อป นี่ประมาณนี้นะครับทุกคนคือ คอมมันช้าทุกคนเห็นพวกนี้ไหมครับ Fortnite Valorant เนี่ยเวลาผมเล่นผมต้องปรับภาพต่ำสุดเลยนะครับส่วน BlueStacks เนี่ย ผมโอเคยังเล่นได้อยู่นะครับ ก็ยังไม่เป็นอะไรมากครับก็ ผมบอกนิดนึงแล้วกันครับสำหรับใครที่อยากทำ YouTube หรือว่าอยากทำเป็น live stream เนี่ย ก็สามารถทำได้นะครับถ้าเราอยากทำจริงๆส่วนอันนี้นะผมไม่ได้ไลฟ์ในคอมนะเพราะว่า เอาจริงๆนะทุกคนคือสเปคมันไม่ถึงสเปคคอมมันไม่ถึง ผมก็เลยไลฟ์ในมือถือส่วน เวลาจะอัดคลิปอัดอะไรเนี่ยจะในคอมได้นะครับทุกคน ก็ถ้าอยากเริ่มต้นก็เริ่มต้นได้นะทุกคนดูสเปคผมแล้วก็ไปใส่ก็ได้ มันเป็นขั้นต่ำเลยแหละ ต่ำแบบต่ำมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับสวัสดี สวัสดีครับบาย